ครับ อันนี้เขาฮ้องว่าเป๋นโรตีโอ่งนะครับเนาะ ของปี้น้องตางเจียงตุงนะครับเนาะ นี่จะเป๋นน้ำจิ้มกับตวย แล้วก็นี่เป๋นเนื้อสวรรค์ เนื้อสวรรค์ หมูแดดเดียวนะครับเนาะ หมูแดดเดียวอร่อยนะครับเนาะ รสชาติเข้มข้น เข้มข้นงำลำนะครับเนาะ เนี่ย จิ๊นมันอ่อนนุ่มนะครับเนาะ จิ๊นอ่อนนุ่มเลย แล้วก็มาอันนี้เป๋นเปิ้นว่าข้าวซอยน้ำคั่วครับ ข้าวซอยน้ำคั่วจากเส้นจากเจียงตุงนะครับ นี่ จากเจียงตุงนะครับ ใผอยากเจิญรับประทานมาได้นะครับ เข้าจากปากตางน้ำตกขุนกรณ์มานะครับเนาะ อยู่ตางซ้ายมือ ฮู้สึกว่าจะเลยบ้านปางกอกบ้านหยังมาก่อนนะครับ อยู่ซ้ายมือจะเป๋นบ้านเรือนไทยนะครับเนาะ จะเป๋นบ้านเรือนไทยนะครับเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยเป๋นอันข้าวซอยน้ำคั่วของเปิ้นนะครับเนาะ เส้นเป๋นเส้นคล้ายๆ เส้นบะหมี่นะครับนะ อร่อย อร่อย มีดอกงิ้วด้วยครับ มีดอกงิ้วด้วยนะครับ รสชาติดีนะครับเนาะ น้ำซุปหอมนะ เส้นลำครับ สุดยอดครับ แต่อันนี้เป๋นโรตีนะครับเนาะ เป๋นโรตี โรตีคล้ายๆ แบบอินเดียนะครับเนาะ แต่ปี้น้องตางเจียงตุง แล้วพม่าเปิ้นจะกิ๋นอย่างอี้กั๋นนะครับเนาะ ก็มีอันเครื่องเคียงตวยนะครับเนาะ เอามากิ๋นเองนะครับ ถ้าท่านจะเข้ามา เดินทางเข้ามาประมาณจากเส้นเด่น 5 มาดงมาดะนะครับเนาะ ประมาณมาเส้นนี้นะครับเนาะ มันจะมีเจอปากทางเข้าน้ำตกขุนกรณ์ เข้าน้ำตกขุนกรณ์เข้ามา แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ถ้าลุกตางอันวัดสวนดอก ตางอันไร่สิงห์มานะครับ แต่ถ้าลุกหนองกระฮ้องมาก็เลี้ยวซ้าย แต่นี่เลี้ยวขวาเข้ามาประมาณกิโล 2 กิโลนะครับ เราเข้ามาอยู่ซ้ายมือ จะเป๋นบ้านเรือนไทยติดดอยติดร่องน้ำนี่นะครับ สวยงามที่สุดเลยครับเนาะ จะใดก็ขอเรียนเชิญนะครับ อันนี้เป๋นโรตีนะครับ เป๋นโรตีของอันพี่น้องตางเจียงตุง เปิ้นว่ามีครับ น้ำจิ้มตวยนะครับ ก็จะใดคอยติดตามของในช่องของดีเจคำแลนด์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ในช่องของดีเจคำแลนด์ นี่ได้ออกมาแอ่วนอกท้องที่นะครับเนาะ ได้มาตี้เป๋นบ้านทรงไทยนะครับ แต่เป๋นร้านอาหารแสงแก้ว อยู่ในช่องของอัน ช่วงของน้ำตกขุนกรณ์นะครับ เนี่ยตี้คนเขาไปแอ่วน้ำตกขุนกรณ์กั๋นนะครับ เส้นนี้นะครับ ไปน้ำตกขุนกรณ์ แต่ถ้าเส้นนี้เฮามา เดินทางมาจากอันทางแยกนะครับเนาะ แยกอันดงบาดาลหนองกระฮ้องครับ เลยอันแยกอันบ้านโรงเรียนบ้านปางคึกเนี่ยมาสักหน้อยนะครับเนาะ ก็มีทางขวาเข้ามาน้ำตกขุนกรณ์นะครับเนาะ เฮาจะมาเจอนี่นะครับ วิวทัศน์สวยงามมากนะครับ ร้านแสงแก้วนะครับเนาะ แต่มีหนังสือภาษาพม่าเชียงตุงตวย เป๋นบ้านทรงไทยงามนะครับ นี่ สวยงามมากเลยครับ เปิ้นจะขายเป็นข้าวซอยนะครับเนาะ เป็นข้าวซอยน้ำคั่วอีกนะครับเนาะน้ำคั่ว เล็ดอร่อยดีเหมือนกันครับ ก็ นี่จะไปชมไปทางไหนนะครับบริเวณทางไหนนะครับว่ามีอย่างพ่อง ครับเดินเข้ามานะครับเนาะจะเจอ เปิดเอากลางตรงนะครับมาเป็นลานจอดรถนะครับเป็นลานจอดรถเข้ามา นี่เป็นกลางทุ่งนา เป็นอันนั้นงามนะครับเนาะจะเป็นเรือนหอเป็นห้างห้างน้อยๆนะครับงามก็ สวยงามมากนะครับ นี่ขึ้นไปข้างบน บ้านเรือนทรงไทยนะครับ ทรงสมัยเมื่อก่อนนะครับบ้านไม้ จะนั่งทางบนก็ได้ทางลุ่มก็ได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นแอลทางบนสักกำก่อนนะครับเนาะ แอลข้างบนบ้านสักกำหนึ่ง ชมบรรยากาศทางในสักหน่อยนะครับ ในช่องของดีเจคันเลนจะปังแอลสักหน่อยหนึ่ง นี่เป็นที่ร้านหนังอาหาร ร้านอาหารหนังงามๆนะครับ มุมสวยดีนะครับ เราจะมองไปกลุ่มต่างทุ่งนากลางตรงกลางนา เปิดมีตีเซลฟี่ด้วยนะครับ ครับส่วนร้านอาหารเพิ่นจะมีมุมกาแฟด้วยนะครับ ขึ้นได้สองทางนะครับวิวทัศน์สวยงามมากนะครับ ไร่อย่างก็บ้านอย่างก็บ้านแสงแก้วอย่างก็
ร้านแสงแก้วครับผม
ร้านแสงแก้วอย่างนะ
ครับร้านแสงแก้วมาได้นะครับผม
แสงแก้วมาได้เนาะ
ครับผมแสงแก้ว ชื่อ Facebook ก็ในนี้เลยครับผม
อ๋อมีเจียเฟซบุ๊กด้วยนะครับนะครับชมได้นะครับ มีกาแฟหลาย หลายรสชาตินะครับเนาะ
นี่ครับ
เมนูกะเพรากับปลาบะแป้งนะครับนี่พอด้วยครับท่าน
ครับ
ครับโอ้สุดยอดเลย ราคาถูกปากถูกใจ อาหารจะเป็นห้องว่าอย่างก็ตะกี้
อาหารเชียงตุง
โรตีอบโอกเชียงตุงนะครับเนาะตะกี้นะ
ครับโรตี
นี่นะครับเนาะ100 กว่าบาทนะครับ115 บาท อันนี้เป็นข้าวกันจีน อันนี้เป็นข้าวเหนียวข้าวซอยน้ำจางนี่นะครับเนาะ
ข้าวซอยน้ำจางครับ
ข้าวซอยน้ำจางนะครับเมนูกับมีอาหารหลายอย่าง มุมกาแฟช้านะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับช่องของดีเจคำแลนนะครับฝากกับตัวนี้อู้ทิวทัศน์สวยงามมากครับเนาะจะมาเล่นน้ำก็ได้นะครับนี่ สวยงามมาก นี่อยู่เขาอยู่ปื้นตารางปื้นเฮียน สมัยมาก่อนนะครับพอได้ครับเนาะเปิ้นห้องว่าปื้นเฮือน <laughs> มีกล่องฟาง โอ้อากาศเย็นมากนะครับแต่หมอกควันไฟนี่ยังมีอยู่มีน้อยๆนะครับแต่ช่วงนี้จะมีลมมาแล้วครับจะมีลมมาละเข้ามาก็พัดพาออกไปนะครับ ห้องน้ำ โอ้โห เป๋นห้องน้ำตี้ฮู้สึกว่าสวยงามตี้สุดแล้วครับเนาะ ผมได้ทำยูทูบมานี่ก่ำลังมาเกยหันนี่เหมือนกั๋นครับ <laughs> ห้องน้ำวันนี้เป๋นห้อง เป๋นไม้ ตะบนเป๋นค้านะครับ เป๋นค้าชม โอ้ บรรยากาศน่านั่ง นั่งอู้นะครับ บรรยากาศน้ำนะครับเนาะ ริมน้ำ เป๋นน้ำกรนะครับเนาะ น้ำตกขุนกรนั่นนะครับเนาะ น้ำเหมืองไหลลงมานี่ จะมาเล่นก็ได้ จะมารับประทานอาหาร ปาครอบครัวมานะครับ ได้สบายมาก โอ้ มันมีหลายตี้กั๋นตวยนะครับ ผ่อนะครับ สูงผ่อเนาะ โอ้โห น้ำนี่บ่ตึงใสนะครับ ปาชมกั๋นสักหน่อยกั๋นก่อนครับ ในช่องของดีเจคำแลน ชอบกดไลก์กดติดตามเข้ามานะครับ ในช่องนี้นะครับ นี่สถานที่นั่งรับลม อากาศดีนะครับเนาะ อากาศดีมากเลย ปาชมกั๋นก่อนนะครับ เป๋นร้านแสงแก้วนะครับเนาะ อยู่เส้นน้ำตกขุนกรนะครับ น้ำตกขุนกร น้ำตกขุนกร อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮายนะครับเนาะ ตำบลแม่กรณ์นะครับ นี่ครับ จะซุ่มไปนั่งร้านอาหารต๋ามนี้ก็ได้นะครับเนาะ จะนั่งต๋ามนี้ก็ได้ น้ำนี่ใสนะครับ ชอบเล่นน้ำก็ครับ เล่นน้ำใสๆ ดีมากเลยอะ ใผชอบเล่นน้ำนะ พาครอบครัวมาแล้วเด็กละอ่อนมา น้ำบ่ลึกเลยครับ น้ำบ่ลึก เอามีต้าลงขึ้นตวยนะครับ มีต้าลงขึ้นตวย พอรถคนไปแอ่วน้ำตกขุนกรกั๋นเยอะแยะนะครับนะ พอรถเปิ้นออกมาเรื่อยๆ นะครับเนาะ เปิ้นหาตี้พักผ่อนหย่อนใจ๋ หนีหมอกควันไฟนะครับ หนีหมอกควันไฟ ตี้หลายตี้หลายตางกั๋นตวย แต่นี่บ่ค่อยมีเยอะนะครับ นี่เป๋นต้าน้ำลงนะครับเนาะ เป๋นต้าน้ำลง จะเอาละเด็กละอ่อนมาเล่นก็ได้ ในช่วงนี้นะครับ ช่วงสงกรานต์นะครับ ยังบ่เข้าสงกรานต์กั๋นแต๊กั๋นเตื้อนะครับ แต่ก็ดูความหมอกเหมยนะครับ บ่ใจ้นะครับ ควันไฟนะครับ ตังหลายน้ำก่อนนี่ก็เป๋นอันสวนสับปะรดนะครับเนาะ สวนมะนัดนะครับเนาะ สวนมะนัดเวิ้น ผ่อต้นข้าวเขียวขจีเขียวงามมากเลยครับ ชมทิวทัศน์กั๋นงามๆ หรือว่าจะไปนั่งเป๋นส่วนตั๋วส่วนตั๋วก็ได้ ห้างหมดนะครับ มีสองห้าง มีสองตูบนะครับเนาะ ห้างสองตูบ นี่ครับ เปิ้นมีเป๋นซุ้ม เป๋นซุ้มนะ มีประมาณห้าซุ้มนะครับ ห้าซุ้ม ตี้นั่งก็เหมาะนะครับ ดูลำน้ำก๊กน้ำกรกั๋น นี่ครับ ผมปาลงมาตางผ่อตางลุ่มนะครับ สวยงามอร่ามตามตรง ตางเฟซบุ๊กก็มีนะครับเนี่ย แสงแก้ว ดูน้ำใสนะครับ น้ำใสสะอาด ผ่อลำน้ำ โอ้โห ดูมุมต่ำๆ นะครับ น้ำใสแต๊ น้ำเย็นครับ มาแอ่วได้นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแหมตี้นึ่ง กับข้าวกับป๋ากาแฟนะครับเนาะ อยากกิ๋นอาหารแบบเชียงตุงเชียงหยังเนี่ยครับ มีหมดนะครับเนาะ เป๋นข้าวซอย น้ำ บ่ฮ้องน้ำก็ น้ำคั่ว น้ำหยังนะครับเนาะ ข้าวซอยน้ำคั่ว มีหมู มี โอ้ มีหลายอย่างนะครับ มีโรตีอบโอ่ง โอ้ เยอะแยะนะครับ กับข้าวของอันเมืองสิบสองปันนา เมืองเชียงตุงก็มีเนี่ยครับเนาะ นี่ ชมทิวทัศน์ตางบน <laughs> มีกาแฟ น้ำชา กาแฟ อร่อยอร่อย แต่ก่อนน่าจะมีอันปลูกผักนะครับ แล้วนี่ของอันยอดถั่วลันเตาครับนี่ ยอดน่าจะแม่นละ ยอดถั่วลันเตานะครับ อันนี้ผักกาด เดี๋ยวหัวสีม่วง นี่น้ำบ่อน้อยๆ ครับ น้ำบ่อน้ำเต็ม <laughs> ตักน้ำบ่อ ครับ ชอบกดไลก์กดติดตามเข้ามาในช่องของดีเจคำแลน ฝากกั๋นไว้ตวยนะครับ บ้านแสงแก้ว อยู่ตี้บ้านแม่กรณ์ บ้านปางกอกก่อนนะครับนะ ถ้าจ๋ำบ่ผิดนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง ในช่องของดีเจคำแลนครับ กับข้าวกับป๋า มีน้ำเมือบหมดนะครับนะ อันอย่างพวกนี้น้ำลอยกุ้มลอยแก้วก็นี่ ครับ ฝากกั๋นไว้ตวยนะครับ นี่รูปร่างหน้าต๋านะครับเนาะ ข้าวซอย น้ำคั่วพวกนี้นะ ครับ ในช่องของดีเจคำแลนครับ แต่อี้กั๋นก็ข้างนอก ปะกั๋นในคลิปหน้าใหม่ โจคดีทุกท่าน สวัสดีครับ